สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ไร่มันสำปะหลังคือเก่าครับผม หลายๆท่านก็ถามกันเข้ามา ว่าอยู่ไสเนาะครับผมที่ผมลงคลิปก่อนนั่นไปแล้วเนาะครับ หลายๆท่านเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าอยู่ไสผมก็สิมาบอกว่าบ้านผมคือ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านอูบมุ่งตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับผม หลายๆท่านก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะครับ ผมก็ตอบบ่ทันเนาะครับ เพราะว่า พี่น้องบ้านเฮาก็สนใจเรื่องมันสำปะหลังกันหลายเนาะครับ แล้วก็ช่วงผมที่แจกนี่เนาะครับเนาะ ก็เป็นช่วงปีใหม่ แล้วเพิ่นก็ถามกันเข้ามาว่าสิแจกผู้ละหลายปานใด มันสำปะหลังของผมช่วงปีใหม่นี่ผมสิมีแจกให้พี่น้องอยู่ประมาณสี่สิบไร่ครับผม ผมก็สิจงไว้แค่สิบไร่เพื่อที่ไว้ถ้าปลูกของเจ้าของนะครับ หลายๆท่าน ก็ถามกันเข้ามาว่าสิแจกหลายปานใดเนาะครับเนาะ ก็ประมาณสี่สิบไร่ผมก็สิได้แจกก็สิได้หลายเติบอยู่ดอกครับผม ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาเด้อครับผม ตามเพจผมนี่แหละครับ เพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาปีนี้ปลูกมันสำปะหลังกะ ตายหลายครับผมบ่ค่อยเกิดกันหลายเนาะครับเนาะหลายๆพื้นที่เพิ่นก็ปลูกแล้วก็ตายหลาย ผมก็เห็นใจพี่น้องชาวมันสำปะหลังคือกันครับผม ผมก็มีความคิดว่าสิแจกท่อนพันธุ์ให้พี่น้องเอาไปปลูก มันสำปะหลังของผมก็เป็นพันธุ์ระยองแปดหนึ่งหรือว่าระยองเจ็ดสองครับผม ทนโรคครับ เหมาะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละครับ แล้วก็หลายๆท่านถามเข้ามาว่าวิธีการเตรียมดินการปลูกเฮ็ดแบบใด ผมก็สิลงในคลิปไปเรื่อยๆครับผมผมก็สิเฮ็ดเป็นคลิป เป็นคลิปไป เพราะว่าพี่น้องสิได้เข้าใจง่ายเนาะครับเนาะ เรื่องมันสำปะหลัง แล้วก็ช่วงใดผมเตรียมดิน ช่วงใดผมปลูก ผมก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิเว้าคร่าวๆกันก่อนเนาะครับผม เว้าคร่าวๆกันไปก่อน การเตรียมดินก็คือ ก่อนเฮาสิปลูกเริ่มแรกเฮาเตรียมดินเฮาก็ไถผานสามไว้ก่อน ไถพรวนไถพรวนไว้ก่อนครับผม เป็นไถบุกเบิกเนาะครับผมเขาเอิ้นว่าไถบุกเบิกแล้วก็หลังจากฝนตกมาเฮาก็มาไถพรวนแล้วก็เตรียมยกร่องปลูกเนาะครับ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังนี่ก็ เก็บไว้อย่าให้เกินเดือนหนึ่งเนาะครับหลายๆท่านเพิ่นเก็บไว้โดนมันก็ตายสำหรับของผมนี่ ผมเก็บไว้บ่เกินสิบห้ามื้อครับเพราะว่าใกล้เวลาฝนสิมาผมก็จั่งไปตัดท่อนพันธุ์ที่เราเอามา ไว้เป็นพันธุ์นี่เอามาไว้ถ้าปลูกครับ เพราะว่ามันจั่งสิเกิดดีมันจั่งสิบ่ตายเนาะครับผม หลังจากหั่นเราก็ มาตัดท่อนพันธุ์นี่ก็ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนเนาะครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ผมตัดแค่ยี่สิบห้าเซนเพราะว่าลำมันสำปะหลังของผมมันสดครับ หลายๆท่านก็ให้เข้าใจไว้เด้อครับ แล้วก็หลายๆท่านที่สนใจก็ตามบ้านผมนี่แหละครับ แต่ว่าเบอร์โทรถ้าสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ เนาะครับ ท่านใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ทักทายกันเข้ามาเด้อครับผม ผมก็สิเริ่มแจกช่วงประมาณเดือน น่าสิประมาณเดือนธันวาฮอดมกรานี่แหละครับ ผมสิแจกให้พี่น้องเอาไปปลูก หลายๆท่านก็อยากเอาไปปลูกงานหน้าเนาะครับผม แล้วก็เรื่องการเตรียมดินการปลูกการใส่ปุ๋ยการอิหยังทุกอย่าง ผมก็สิลงเป็นคลิปๆไปครับ เพราะว่าพี่น้องก็สิได้เข้าใจง่ายเนาะครับผม อันนี้ก็ผมก็มีเรื่องสิเว้าแค่นี้ก่อนเนาะครับผม เพราะว่าคันเว้าไปเหิงมันก็สิยาวเนาะครับ แค่นี้ก่อนเนาะครับผม สวัสดีครับ